สนับสนุนโดย Mazda อยุธยา โทร 035 333 222 โชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจร นึกถึง Mazda นึกถึง Mazda อยุธยา สวัสดีครับเหล่า FC ของ TURUNMUTHU นะครับ วันนี้นะครับพามาชมรถใหม่แล้วนะครับผม วันนี้เป็น Mazda 2 Sedan นะครับ ทุกคนก็เห็นแล้วนะครับ ตัวนี้มันขึ้นหลาอยู่หน้าจอเลยแหละเอาละครับ ก่อนที่จะชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง TURUNMUTHU นะครับ ฝากไปที่ 10,000 ไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อยากได้ที่ 10,000 sub ไปพร้อมกันด้วยนะครับทุกคนเอาละครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ Mazda 2 Sedan สีขาวใสปิ้ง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 ตัวนี้เลยนะฮะทุกคน ก็มาดูเลยนะครับว่ามันไม่ได้ change แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคต่างๆนะฮะ ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้เลยนะ ผมได้ทำลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ขอไปดูในเรื่องของภายนอกกันนะ ทุกคนมาดูเลย นี่มันได้ change มาแล้วหลักๆเลยเห็นเด่นชัดเลยคือกระจังหน้าแน่นอน ไฟหน้ายังเป็นดวงเดิมนะครับ เป็นแบบ LED นั่นเองนะครับ พร้อมระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ยังไม่พอยังมีระบบ Auto High Beam ให้ด้วยในตัวท็อปกระจังหน้าเป็นแบบระบบปิดทำเหมือนรถไฟฟ้าเลยทุกคน ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED แต่ไม่ใช่ Sequential นะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วครับ มาดูกันชัดๆนะครับ ทีนี้นะฮะทุกคน หน้าทรงเขาเรียกว่ากันชนทรงปากคว่ำแล้วกันนะ กันชนล่างใช้กันชนล่างเป็นเหมือนทรงปากคว่ำแล้วก็ในเรื่องของกระจังหน้าเป็นทำเหมือนรถไฟฟ้า แล้วก็มีหนวดลงมานิดนึงแล้วก็ขีดไปด้วยโลโก้หรือว่า โลโก้แก้วของ Mazda และยังแปะไปด้วยสีเหลืองให้มันดูสีเหลืองแบบว่าขีดนะฮะมันดูเป็นสปอร์ตเพิ่มความสปอร์ตของรถมากขึ้นนะฮะ หน้าตาทรงรถก็ยังเหมือนกะดูเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เปลี่ยนในเรื่องของกันชนหน้า มาทั้งชุดนะฮะทุกคน ด้านข้างก็ยังอยู่ในเรื่องของโมเดลเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ มือจับประตูเป็นแบบ Smart Entry นะครับพกกุญแจไว้ในกระเป๋าก็เปิดปิดได้อัตโนมัตินะฮะ ส่วนไฟท้ายก็ยังเป็นดวงเดิมนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์แบบตูดเป็ดนะครับนั่นเองหรือจะพูดแบบสุภาพก็คือก้นเป็ดนั่นเองนะฮะทุกคนพร้อมกับชายล่างกันชนนะครับ มี multi-reflector สะท้อนแสงมาให้นะครับ เวลาจอดในที่มืดนะครับ ในทีมการตกแต่งก็ยังเน้นมีความเป็นสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าด้านหลังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับ นี่สปอยเลอร์ที่ผมบอกเป็นไงฮะ ทรงมันดูน่ารักนะฮะ ส่วนด้านท้ายนะครับยังมากับกล้องมองหลังพร้อมกับไฟส่องแผ่นป้ายทะเบียนเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ แสงสีเหลืองยังไม่ใช่ LED นะ ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับและก็ท่อไอเสียแบบโครเมียมจากโรงงานมาให้แล้วนะ นี่เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับแบบ4จุดเชียวละทุกคน นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องชนเลยนะครับมันร้องเตือนเราตลอดเวลาแน่นอนไฟท้ายยังเป็นแบบหลอดไส้นะครับ ส่วนฝาน้ำมันนะครับเปิดออกมาบอกแล้วครับเติมตั้งแต่ E10 E20 แล้วก็เบนซิน 95 นะทุกคนเติมตามนี้นะอย่าไปลง E85 ไม่ได้นะ ฝาปิดน้ำมันก็กดปิดยังเป็นแบบสายสลิงดึงเปิดจากในรถนะครับยังไม่ใช่แบบ กดเปิดกดปิดนะครับล้อหลังนะครับในเรื่องของล้อแม็กเป็นลายนี้นะฮะมาพร้อมกับดรัมเบรกหลังนะครับยังไม่ใช่ดิสเบรกนะในรุ่นนี้ตัวนี้บอกก่อนเลยซีดานตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ บอกเลยเป็นรุ่นกลางนะครับที่พาชม ในเรื่องยางนะครับยางก็เป็นขอบ15นะครับทุกคน รุ่นกลางที่ใครๆก็จับต้องได้ฮะราคาไม่แพงนะฮะ เรื่องของมือจับประตูนะครับ ก็เป็นแบบ Smart Entry อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าเปิดปิดได้ฝั่ง ทั้งสองฝั่งนะครับผู้โดยสารและก็คนขับนั่นเองนะฮะเนี่ยครับกดปิดกดเปิดได้ตรงนี้นะครับเพียงแค่กุญแจคุณอยู่ในกระเป๋านะครับหรือถือไว้ กระจกมองข้างยังไม่มี blind spot นะครับตัวกลางนะฮะทุกคน ฝาครอบกระจกมองข้างทำสีเดียวกับตัวรถนะ สายรถเก๋งอยู่แล้วครับต้องอย่างนี้แน่นอนด้านหน้าก็เป็นดิสเบรกนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเบรกดีแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ Mazda ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างและระบบเบรกแน่นอนครับ ไฟหน้านะครับออกแนวรมดำนะข้างในอ่ะ เป็นไงครับด้านหน้าถูกใจกันไหมหน้าใหม่ที่ minor change กันในญี่ปุ่นแล้วมันก็มาถึงเมืองไทยนะครับคาดด้วยลาย Gloss Black นั่นเองนะครับที่เป็นหนวดลงมา เป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจไหมรูปทรงใหม่ ดิสเบรกนะครับส่องกันให้เห็นชัดๆเลยทุกคน เนี่ยนะครับในเรื่องของชายกันชนด้านล่างที่ผมบอกคือเหมือนกับคนเบะปากลงมานะฮะคือทำสไตล์นั้นนะครับให้มันดูแบบหน้าตาดุดันนิดนึงไม่หวานจนเกินไปนะครับไม่ให้รถมันดูเลี่ยนจนเกินไปนั่นเอง โดยรวมดูแล้วเหมือนรถไฟฟ้าเนาะดูแบบด้านหน้าทำแบบทรงอย่างเงี้ยเนาะ ในเรื่องของกระจังหน้าออกแบบแบบเนี้ย เนี่ยคลิปตัวนี้แหละครับสีเหลืองเขาว่ามันดูสปอร์ตขึ้นนะฮะมันติดมาให้มันดูแบบมีอะไรแปลกตาสะดุดลูกตานะครับแต่โดยรวมก็ถ้าขับเร็วๆก็มองไม่ชัดนะผมว่าแต่ถ้าจอดอยู่ที่โอเคมันเห็นนะฮะทุกคน ส่วนใบปัดน้ำฝนนะครับยังไม่มีครีบเดี๋ยวลมนะทุกคน แล้วก็ที่ฉีดน้ำฝนอยู่ที่ ด้านล่างนะยังไม่อยู่ที่ปัดน้ำฝนนะในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะครับ Eco Sticker ก็ประหยัดน้ำมันตามนี้นะครับอ่านกันให้สนุกไปเลยนะครับทุกคนนี่ออปชันฟังก์ชันต่างๆนะฮะทุกคน ราคานะครับไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงไว้นะครับทุกคนไปตามดูกันได้นะครับว่ารุ่นไหนราคาเท่าไหร่กันบ้างมาพร้อมกับเรดาร์นะครับ นี่มาดูตอนเปิดไฟกันบ้างนะครับทุกคน นี่เปิดไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ในเรื่องของไฟหน้าเป็นแบบ LED แล้วพร้อมระบบปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะฮะทุกคน จ้าแน่นอนไม่ต้องกลัวครับตัวนี้พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ กลมนะครับ รอบไฟ LED นั่นเอง ไฟตัดหมอกไม่มีนะจ๊ะ ตัวนี้ขอบอกเลย ไม่มีนะฮะ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED ไม่ใช่แบบ Sequential นะ ส่วนไฟท้ายนะครับ ทุกคนมาดูไฟท้าย ไฟท้ายนี่เป็นหลอดไส้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมกับไฟหลี ไฟเบรกและก็ไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเอง ยังมีไฟถอยอยู่ตรงกลางฝากระโปรงด้วยนะ ก็ยังเป็นไฟท้ายไฟถอยอันเดิมนะครับ ไฟสองป้ายทะเบียนก็เป็นหลอดไส้สีเหลืองนะทุกคน ก็คงต้องรอโมเดลใหม่แหละ ผมว่ามันจะมาครบๆอ่ะเนาะ โมเดลนี้มันก็ปลายอายุแล้วแหละ ส่วนในเรื่องช่วงล่างนะครับ ถ่ายให้ดูนิดนึง นี่เขาเก็บงานมาดีนะ เขามีแบบแผ่นปิดข้างล่างเรียบเลยทำเหมือนรถไฟฟ้าเลยเห็นปะ ในเรื่องช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นแบบ torsion beam นะ นี่สปริงแล้วก็โช้คอัพนะครับ เก็บงานด้านล่างดีนะ เก็บเนียบเลยเรียบเลยเห็นไหมฮะ ไม่เป็น ในเรื่องของตัวถังให้เห็นเลยมีแผ่นพลาสติกกุให้เรียบร้อย ท่อพักไอเสียนะครับ ใบเบลเลอร์เลยฮะทุกคน นี่ช่วงล่างนะครับ ขึ้นไปดูเลยครับโช้คอัพแกนโช้คคอยล์สปริงนะครับ torsion beam แบบคานบิดนะฮะ นุ่มหนึบสไตล์มาสด้านั่นเองนะครับทุกคน มาดูด้านเครื่องยนต์กันบ้างนะครับแผ่นป้องกันความร้อนฝากระโปรงด้านหน้าไม่มีนะครับในตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาเป็นห้องเครื่องนะครับ ฝาครอบเครื่องก็ไม่มีนะครับมาสด้าออกแบบมาแบบนี้นะครับถังน้ำมันเบรกน้ำมัน เรียกว่าน้ำยาเติมกระจกแล้วกันนะครับ ก็มีมาครบน้ำยาหม้อน้ำนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับทุกคนเบนซิน4สูบแถวเรียง 16 วาล์วนะ 1,300 ซีซีทุกคนให้แรงม้าสูงสุดที่ 93 แรงม้านะครับที่ 5,800 รอบนะ แรงบิดที่ 123 นิวตันนะครับที่ 4,000 รอบ ถังน้ำมันมีความจุ 35 ลิตรนะจ๊ะทุกคนขอบอกเลย เป็นคันเร่งแบบไฟฟ้าแล้วด้วย จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 จังหวะนั่นเองนะฮะ ก็ไซมาด้าครับเขาบอกเคลมไว้เลยตัวนี้ประหยัดน้ำมันที่ 23.3 กิโลลิตรนั่นเองนะฮะ น้อยกับเบนซินนิดหนึ่งนะฮะทุกคนก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นี่พัดลมไฟฟ้ามีให้นะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ มาครบ ดีๆ นี่เองนะทุกคน เอาละครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ในเรื่องของรถใหม่พาชมนะครับ ก็ชอบใจยังไงนะครับ ก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ พาไปชมรถอะไรเดี๋ยวมาติดตามในช่องTURUNMUTUครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ